สวัสดี นานาตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ไปตกปลาที่เขื่อนศรี นะครับ แล้ว ตอนนี้แวะอยู่เซเว่นม่วงเท่านะครับ เกิดปัญหานะครับ ตอนนี้ รถยางรั่วนะครับ ยางรั่วแล้วครับแฟบเลย นัด
เอานั่นมาดิ
นัดไต่ไว้
แต่ที่งัดอะ ที่โยกอะ
นี่ไง เป็นสีเหรอ
ฮะ
เป็นสีสีไม่ใช่เหรอ นัดไต่ไว้เจ็ดโมงนะครับ ตอนนี้ตีห้าครึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนยางรถกันครับ ยังไงติดติดตาม ว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไป เดี๋ยวให้เขาจัดการนี่ ครับผม ตอนนี้ถอดยางอะไรแล้วครับ แต่ปัญหาครับผม
อย่างอะไร
ใส่ไม่ได้ครับ ยางอะไรใส่ไม่ได้ โอ้โห
เศร้า
ถึงเขื่อนประมาณเที่ยงครับวันนี้ เศร้าครับ
โทรหาตั้มเลย
ในแอะเศร้าแล้วครับวันนี้
ไม่ดำแล้วกู
จบครับ ตอนนี้โทรหาร้านช่างมาแล้วครับ เดี๋ยว ช่างจะมาเอายางไปเปลี่ยน แล้วก็ปะให้ครับ ตอนนี้รอไปก่อน นี่ครับ อยู่ หน้าเซเว่นเลยครับ เซเว่นม่วงเทา เอาลุยต่อครับ ครับผม เปลี่ยนเสร็จแล้วครับผม พร้อมเดินทาง เปลี่ยนยางใหม่ครับว่าปะไม่รู้ ปะไม่อยู่ครับผม ไงเดี๋ยว เราจะเดินทางต่อครับ
ครับผมเหยื่อวันนี้ที่ใช้นะครับ ดับแนวยี่สกนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่า จะมีผลงานหรือเปล่าครับ
หนึ่งแต้มเลยนี่ น็อก เป็นตาเป็นตัว
พักไว้ก่อนคืนนึง ไม่ไหว
น้ำเย็นนู่นน้ำส้มช่วยหากินชื่นดิ
ไหน
ไอ้
แกมาแล้วนะน้ำส้ม
ข้างหลังแชร์ไปแล้ว แต่มึง
สายสุมต้องสุมอย่างเดียว
เฮ้ย ติดแล้ว
เกือบกูเลย
ติดนิ้งด้วย ติดแต่ เขาต่อ
อีเหี้ย
ตัวแรกนะครับ เออ ตัวแรกครับบิ๊กไว พอดีเพื่อนไปตีอะปองครับไม่มีคนถ่ายคลิป นี่ครับ เอ้ย ย่า
อีเหี้ย
ไม่ติดครับผม
Good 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 เหมือนรู้ว่าจะกินเขาหาเลย มีไส้ปะ
นั้นนะ เฮ้ยมีไซส์วะ โอ้ไซส์กำลังสวยไซส์นี้ ตัวแล้วครับตัวที่สอง ตัวสองครับตะเพียน ไซส์สวยเลยครับ อีกฝ่ายกินคันเล็กครับ มุดครับมุด หมดไหวครับยิงคันเล็กครับผม รักทุเลหน่อยนะครับ นี่ครับ เบ็ดจินุเบอร์สองนะครับ เอาอยู่ครับผม นี่ครับ จินุครับจินุเบอร์สอง อ่าตัวที่สองครับของทริปนี้ นี่นะครับ จินุเบอร์สองครับ
เหี้ยหนอนอีกแล้วไอ้สัตว์หนอนทำงานอีกแล้วเหี้ย
โอ้ยเหี้ย อ่ะพี่กวายก็มั้ง
หนอนทำงานเลยครับ
เออ
ไอ้คันนี่หนอนอ่ะ
เฮ้ยดึงอุ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ย เอ้ยหันกล้องไปหามันหน่อยไอ้ไอ้ไอ้เบียร์หันกล้องไปหามันหน่อย
สองอยู่สองอยู่
ส่งมาหันมา อะไรวะ เออ
กูให้กินแต่คันเล็กไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ในคันเล็กไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไป หลุดแล้ว
ยังยังยัง ไหววะไม่ดูเลยวะ
ไม่ไม่ใช่หรอกกูว่าหมอบัตเตอร์ เฮ้ยมันมีตอตรงนั้นนะอย่าให้มันหมุนเข้าไปหาตอนะ
เฮ้ย ติดต่อแล้วเนี่ย
ไม่ติดไม่ติดหมุนดิ ถึงมาเรื่อยๆว่า ไม่ใช่บิ๊กหวายแล้ว ว่าน่าจะเป็นหมอบัตเตอร์ว่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
เย็น
อุ้ยตัวเล็กนิดเดียวทำไมมันแรงเยอะจังอะ
เออเออ
หมอบัตเตอร์เอ้ยเอากระชังตักให้มันหน่อยไอ้เบียร์
ตัวเล็กนิดเดียวมันแรงเยอะจังอะ หนอนเหรอ
โอ้ยเฮียสุดจริงๆครับหนอน
สัตว์ลงคอเลยมั้งเนี่ย รู้มันเกี่ยวข้าวไอ้เบี้ยมามา
เฮียมันดีอย่างนี้นี่เองหนอนหนอนเนาะของกูก็น่าจะเป็นหมอบัตเตอร์ว่ะ เข้าอ่ะ
แจ๊บแจ๊บ
แจ๋วแจ๋ว
มาแล้วครับหมอบัตเตอร์ครับ
ก็มาเหมือนกัน
ใสงามๆ ต้องลอง
คุยเอ
เวล้
ย
หมดอีกแล้ว ใส่ยากูดิ
ไม่ใส่เยอะกูตีสัตว์ใส่แมงบงก็มา เยี่ยแมงบงหมดไปทีละสองตัวสองตัวแล้วเนี่ยเยี่ย
มันมันต่อกินหมดเลยเหรอ
เนี่ยมีที่ไหนล่ะ ใส่ตัวเดียวดีกว่าวะเผื่อแม่งกินเผื่อเป็นปลาตัวเล็กว่ะ
อืม
คัดตัวเล็กดีกว่าวะ
ตัวเล็กมานี่ดีกว่า
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อน เอาเอาเอา ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วคันเดิมอีกแล้ว ไม่อยู่ อยู่ไหม หลุดแล้วไปแล้ว
หลุดว่ะเนี่ย
ย้อนเหรอ
หลุด
เหี้ยเบ็ดจะตกอยู่แล้วใช่ไหม
หลุดหลุดหลุด
อีตอแหล ฮะ มึงด่ากูเหรอ ด่าตุ๊กตา
เหมือนเดิม
อยู่ไหนอะ กรี
อืม
เข้าจอเหรอ เรือไปดิ เดี๋ยว ไปเรือให้มันหน่อย แล้ว แต่หน้าจอป่ะ แต่หน้าจอไหม ไม่ขึ้นอ่ะ
หมุนสวนยืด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 อย่างเงี้ยหมุนไม่มาแล้ว
ด้านนู้นก็เอาด้านนี้ก็มาครับ
ว้าย เฮ้ยคันนี้มันกินดีใช่ปะ
โหแกกนี่โหตื่นเต้นเลย
เออ กูตื้นมาเลย
มาครับ
โอ้มีสะดุ้งดิ
กำลังคุยเพื่อนอ่ะ
กำลังคุยกันไปคุยกันมาครับปลาแดกครับผม
เดี๋ยวปาดเลย
ปลา
ถ่ายคลิปไม่ทันครับ
ยก เลย
บิ๊กวายครับ
ยกโอ้โห
ไซส์ก็ประมาณ
อุ้ยเอาจับดิเอาจับดิ
ห้าหกโล
เออ
ห้าหกโลครับตัวนี้
โอ้โห
โอ้ดังตึงตึง
อืม
หลังกิ๊กอ่ะ
โอเคครับดูตัวต่อไป
อืม
จัดไป
อืม
จำแม่
อืม นั่นเลย
เดี๋ยวลงกระทะเลยสดๆ
ซัด
ตกน้ำครับเบ็ด
ดึงมานั้นหนึ่งเว้ย
โอ้ถ้าเป็นปลาใหญ่นี่เรียบร้อยเลย
น่าจะเป็นพัตเตอร์เปล่าวะ
ตัวดีนะ
เรามาดูตรงนี้
ว้ายปลากระมังเอ้ยกระมังแม่งดึงเบ็ดตกน้ำโอ้โหแอะเอ้ย
ใจดีด้วยนะ
ถ้าเป็นปลาใหญ่นะมึงไม่ต้องไงมึงไปนู่นแล้ว โอ้โห
แต่สายดีนะเนี่ย
เริ่มเข้าแล้ว
กินแมงบงอย่างเงี้ย
แมงบงแล้วกูโยนทิ้งเลยนะ มึงเรียกกูกินข้าวไง
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าเบอร์สองผมอีก
แล้วบอกไม่ได้ปลาแต่ได้พวกหมอแต่กลับไอ้
อ่า ปลากระมังกินครับ
ปลานี่นะ
เบ็ดตกน้ำ
ปลาหมอปัตเตอร์ นี่
อันนี้ไต่ใหม่ครับ ไต่ใหม่ครับ นี่จะไปอ่อยปลาพาแขกไปตกหมอกลับครับ
เอาเฮ้ย ไหนวะ
ทำได้เบอร์แค่เดือนนึง
ไอ้หน่อยจ้ะ
สามไหม
กูไม่เคยอยากรู้อะไร
นั่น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 คันนี้น่ะแดงเนี่ยแดงแดง
ชมพู่
อืม รู รัว
อุ้ย
เยียน
มังครับ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
ตังเลยเร็วถอนตังถอยเร็ว
ไม่เทน้ำทิ้งเลย
นี่อ่ะ มาอีกแล้วครับ
มาแล้วครับปลากระมังครับ
เขาแล้วเขาแล้ว
เฮ้ยเขาต้องหงายท้องลง
หัวทิ่มลงเลย
ว้าว โอเค นู่น
มาแล้วครับ
โอเคครับทริปนี้ก็ปิดทริปกันเท่านี้ครับผม เดี๋ยวมาดูปลารวม กูจะหล่อซะหน่อยเฮียเอ้ย
ยกยกยกปลาดูหน่อยครับ
เดี๋ยวปลาลงมาตัวอะไรกันน่ะ
มีอะไรบ้าง ยกปลาขึ้นมาดูหน่อย อ่าดูปลาเล็กก่อนครับ
นี่ครับ เดี๋ยวกูข้าแมวก่อน
ไม่ทันแล้วครับ
ติดเหลืองแล้วเนี่ย โอเคครับ
ไปถึงปลานี่ก็ได้ไหม
อันนี้เป็นปลาเล็กนะครับ ก็พอได้ครับทำกินไปบ้าง
มีอะไรบ้างครับ
ก็มีตะเพียนไซส์สวยครับกำมัง ปลากดครับปลากดปลากดนี้กินกลางคืนนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ เดี๋ยวมาดูปลาใหญ่ครับ โอ้ยอะไรวะ
อีตอแหล ฮะมึงด่ากูเหรอด่าตุ๊กตา
ปลา ปลาพันขากู เลย สัตว์ โอ้โห ไม่ดราม่านะครับเป็นวิถีการอ่า โอ้ วิถีทำให้ปลาตายนะครับ สามหางนะครับ ใครสนใจนะครับตกปลาหน้าดินนะครับหมาย ไต่ตั้ม ลูกแม่น้ำเขื่อนศรี เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นี่ครับสามหางครับ ไซส์ก็สี่ห้าโลครับพอได้สนุก ครับผมไงก็ฝาก ช่องเมาไม้ ไว้ด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งกด subscribe กดกดแชร์ให้ผมด้วยครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ผลงานนะครับที่ได้ก็มี ปลาสวายนะครับ ปลาบิ๊กหวายนะครับเขื่อนศรีนะครับ หมายของ ไต่ตั้มลูกแม่น้ำเขื่อนศรีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับตกปลาหน้าดินนะครับ เป็นหมายเกาะหมายแพนะครับมีหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรกับทิ้งอ่าเฟซบุ๊กไว้ให้นะครับ ปลานี่ก็เป็นพวกปลากระมังครับปลากระมังพวก อ่าปลาตะเพียนก็มีนะครับ ใหญ่ๆครับ แล้วก็ก็กินสี่ห้าทีเหมือนกันครับปลาใหญ่แต่ ผม วัดไม่ค่อยติดนะครับ โอเคครับ เปลี่ยน